ลองแกะเลย ระวัง อ๋อ อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Narathon air sevice Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้มีการสั่งซื้อรองเท้านะครับ ให้น้อง ที่เขาเคยถ่ายคลิป ว่านกอินทรีนะครับ วันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์น้อง เนื่องในวันเกิดแล้วกัน ครับ อีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดน้องละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปชมกันเลย ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ โอเค อีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดแล้ว นี่ อยากได้อะไรเป็นของขวัญครับ
เกิบไง
อยากได้เกิบ
อยากได้เกิบบอลอยากได้เกิบ
อยากได้รองเท้าฟุตซอล สีอะไร
เกิบสีแดงไง
สีแดง ลูกมากัน อ่ะ ลองมองไปรอบๆตัว มันจะมีสีน้ำเงิน
มองไปแล้วล่ะ สีน้ำ
ริบบิ้นสีน้ำเงิน อยู่หรือเปล่า
ไหนเนี่ย
บน ให้ดาว ให้ดูอยู่ข้างบน
เจอแล้ว
เอ๊
อยู่ข้างบนจะเอาอยู่ไหน
เดี๋ยวฮะ อ่ะ งั้นขึ้นไปเลย
ขึ้นไปด้วยนะ
แทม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 
แท มแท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 ม แทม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 
โดดลงมา เอ้ยไหนไหน โห เอากรรไกรแกะได้ นี่มันจะเหมือนอย่างที่ตั้งใจไว้ไหมเอ่ย อ๋อ อ๋อ <laughs> ไหนไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะ โอ้โห ชอบเหรอชอบสีนี้เหรอ
ชอบ
อย่างที่ดูไว้เหรอ
แต่ว่ามันจะใส่จะได้ไหม
เออ
เราจะพูดอะไร
ไหนไหนลองโชว์ โชว์กล้องโชว์กล้อง เฮ้ยโชว์อีกด้านแกโชว์เหนียวเออนี่แก ถูกใจถูกกดไลค์ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปใส่กันเลย แกะเชือกมันก่อน คิดแบบใส่ตัวนี้แล้วเล่นเก่งขึ้นไหม
ไม่
<laughs>
เป็นตอนเดิม
เล่นได้เท่าเดิม ถ้าจะเล่นเก่งเนี่ยมันต้องอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ฝีมือ
เอออยู่ที่ฝีมือ ไหนดู เหลือไหมป่านี่เหลือ เหลือนิดเดียวได้อยู่เนาะด้านหลังนี้แน่นไปก่อน เอานี่ขึ้น อ้าว
คิดอะไร
อย่างนั้นแหละ ดึง ไม่ต้องแน่นไม่ต้องแน่นมันล็อกคออยู่แล้วตัวเนี้ย เอาสอดผ่านกัน
ยังเลยเนี่ย ทำกันจะได้อะ
เอาอีกอะ นี่เอานี้ทับนี้สอดลงไปนี้ ดึง ดึง
ช่องเนี่ย แล้วน้ำนี่ตัวไหมหนา
โอ้เป็นไงบ้างครับ
อ้วน
นี่ เอาลองเตะแล้วเตะโชว์สักรอบแล้ว นี่ มาถึงก็หิวน้ำเลย อ่ะเรียบร้อยสำหรับวันนี้รองเท้าเป็นไงบ้างครับ
ใส่สนุกมาก
เป็นเตะแน่นดีไหม
แน่ครับไม่หลุดแต่เชือกจะหลุด
อะไรนะ
เชือกจะหลุดครับ
รองเท้าไม่หลุดแต่เชือกจะหลุด ต่อไป
ใส่ก็ฮ้อนอยู่ข้างในฮ้อน
ใส่ร้อน
ข้างในฮ้อน
โอเค รองเท้าคู่นี้กับรองเท้าโรงเรียนนี่นันยางโกซิตี้ เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ คู่นี้ใส่สนุกไหม ให้คะแนนเท่าใดความสนุกถ้าเทียบกันกับ โรงเรียนเกือบรองเท้าโรงเรียน
10
เฮ้ยเต็ม10เลยโอ้โหดีกว่า เตะแน่นกว่า
ของโรงเรียนที่7
ของโรงเรียนให้7โรงเรียนให้7คะแนนสำหรับตรงนี้ให้10คะแนนเลย
เพราะโรงเรียนใส่และชอบหลุด
ของโรงเรียนใส่แล้วชอบหลุด ไม่ได้มัดเชือกมั้ง
จะแม่น
โอเคกดไลค์นะครับ ไอ้
อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ
เนี่ย
กดกระดิ่ง
อย่าลืมอย่างนะ
อย่าลืมกดไลค์และ
ดีๆแกดีๆแก โอ้กบก่อน
อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ
ช่อง <laughs> ช่องอย่างอ่ะ
ช่อง
ทำมา 2-3 คลิปแล้วนะช่องไหนเนี่ย ช่อง Narathon air sevice
ช่อง Narathon air sevice ครับ
โอเค
เอารูป คือรูปเป็นรูปไม่ออกจาก
เอาวางที่ เยี่ยม โอเคโอ้โหนิ้วโป้งอะไรเป็นอย่างนั้น โอเค